สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บุ๋ม ปนัดดาโพสต์ภาพลูกบุญธรรมคนแรก วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวได้รับรายงานว่า อินสตาแกรมส่วนตัวบุ๋ม ปนัดดา ได้โพสต์ภาพแห่งความสุขพร้อมระบุข้อความว่า ได้รับการตรวจสอบแล้ว ลูกสาวบุญธรรมคนแรก ครูแนน ดูแลตั้งแต่ป สาม มา ยี่สิบ ปีละ จากกะเหรี่ยงจนมาเป็นคุณครูของเด็กๆ ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยลูก น่ารักมากๆเลยจ้า โดยบุ๋ม ปนัดดาได้เผยภาพขณะสวมกอดกับครูแนน เมื่อได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นและชวนให้ประทับใจจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ